ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับจากช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลนะครับผมเรายังคงอยู่กันในช่อง เรายังคงอยู่กันในที่หน้าเว็บ Sand ยี่สิบสี่ เอช นะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันที่เงินลงทุน หนึ่งแสนสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ครับ เลขสวย สองสองสองตองสอง นะครับผม กับเกม Journey to the World นะครับผม หรือผมเรียกว่าไซอิ๋วนั่นเอง โอเค เรามาเริ่มกันที่ bet สามสิบ บาทนะเพื่อนๆฟรีอ่าซื้อ auto spin ที่ แปดสิบ ตา โอเค มานั่งลุ้นครับ ว้าว แต่ยังไม่ว้าว มาอีกตัวหนึ่งมาไหม มาไหม มา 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 มึงมา มา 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 ไม่มา อีเหี้ยไม่มา อ้าวพระถาสัมจังครับ มา เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ อ่า อย่างนี้สิ จัดมาครับ สองพันสองขึ้นมาละ อ้าว เจ๋ง อยากเห็น scatter อะ อยากเห็น scatter ของเกมเนี้ย แต่โดยรวมแล้วชอบนะเพื่อนๆ ชอบไอตัวที่มันแบบเนี่ยข้างล่างเนี่ย ไอพวกที่มันวิ่งวิ่งเนี่ย คือมันแบบ เออ น่ารักดี มาไหม มา มาครับ มา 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 ว้าว จัดไป สมคำรอคอย โอเค มา แปดตา ให้เท่าไหร่ มา อ่า เออ สวยนะเพื่อนๆ สวยสวย เอฟเฟกต์สวย อ้าว น่ารักเว้ย พี่หงอคงเรา แตกแล้วครับ แตกแล้วครับ มา เออ น่ารักว่ะ น่ารัก ชอบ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  เกมนี้ชอบ <laughs> น่ารักอ่ะ ว้าว น้องโป๊ยก่ายของเรามา เออ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ ชอบชอบชอบ เท่าไหร่ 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 อ่ะ ร้อยเก้าสิบสามบาท อ่า เจ๋งครับเพื่อนๆ มาติดติดครับผมมาตามมาอีกห้าสิบห้าตามา โอ้เจ๋งครับเจ๋ง คือคือเกมเนี้ย scatter มันแตกแล้วไงคือพอใจละ จะเสียไหมอ่ะ จะเสียไหมอ่ะ หลังๆมาไม่ค่อยแตกแล้วเพื่อน กูลงทุนซื้อไปแปดสิบตา แปดสามยี่สิบสี่สองพันสี่ เนี่ยมันแตกน้อยเพื่อนมันแตกน้อย เอออย่างนี้ดิเออ สมกับที่กูลงทุนไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยดูดตังกูไปแล้วเอาแล้วจะถึงแล้วจะถึงทุนแล้ว โอ้โหถ้าไอ้โป๊ยไก่มาตัวแรกนี่กูแม่งได้เต็มเต็มอ่ะ โอ้ยเสียดาย แตกแล้วเพื่อนๆแต่เท่าทุนว่ะ เอออย่างนี้ดิ อย่างน้อยก็ขอให้เท่าทุนนะอย่าลงนะอย่าลงนะ ขอเหอะ สิบหกบาทเหรอ โอ้โหเท่าทุนแล้วเพื่อนๆเท่าทุนแล้วว่าเฮ้ย ยี่สิบห้า โอ้โหขาดทุนไปนิดหน่อย สี่สิบ เอาคืนไหมเอาคืนไหม เดี๋ยวกูเอาคืนแม่งอีกสักสามสิบตา ไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาไงดี ไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาไปต่อครับผมอีกสามสิบตาไปจัดไป
ได้เข้ามาเหรอ อ่ะงั้นพูดไปเลย
แปดสิบแปด แปดสิบแปดมา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้ เดี๋ยวโอนให้คิวให้
มามาไหมมาไหมมาไหมมาเข้า เข้าไหมเข้าไหมเพื่อนเข้าไหม
ได้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวลอง
เข้าเข้าอีไม่เข้า อ้าวใส่อิ๋วเอ้ยใส่อิ๋วซุนหงอคงมาครับมาสองร้อยหกสิบสี่ ได้อยู่ได้อยู่มาครับมา โอ้ย โอ้ย อะไรวะ อะไรเนี่ย โหย สี่สิบ อีกแปดตา เข้าเหอะขอให้เข้าเหอะขอให้เท่าทุนก็พอมาอีกสักสองร้อยพอใจแล้ว โอ้ยเหี้ยสองร้อยกูขอสองร้อยได้แปดบาท จะอะไรชิบหาย ว้าวมา ขอบคุณครับ โอเคเพื่อนๆเสียไปนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าแตกอยู่นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไม่ไหวบอกไหว Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ